จำก็จะ ดีกับนักศึกษาเองนะครับจะได้กับตัวเองในวันข้างหน้านะครับเวลานักศึกษาไปต่อยอด นะครับ ควรจะต้องรู้ไว้ โดยเฉพาะถ้าไปเรียนเรื่องของฤกษ์เนี่ยนักศึกษาจะต้องตอบให้ได้ นะครับเพราะว่าเราจะต้องระบุ พิกัดของลัคนาหรือดาวต่างๆพวกนี้ให้ได้ นะครับว่าเวลาอาจารย์พูดคำว่าสมผุดบอกแล้วก็เขียนเลยสมผุด จะเรียกว่าสัมผุดอยู่แหละสมผุด นะครับเป็นคำศัพท์ต่างๆของโหราศาสตร์ สมผุด หรือสัมผุด ก็แล้วแต่นะครับที่จะเรียก แปลว่าตำแหน่งดาว แปลว่าตำแหน่งดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะ บางทีอาจจะบอกเป็นพิกัดก็ได้แต่ว่าใช้คำว่าตำแหน่งดาวแล้วกันแต่ว่าในตำราเขาจะบอกว่าสมผุด อยู่ที่ราศีเช่น สมมติ ในราศีเนี่ยเขาจะใส่ตัวเลขดาวไว้สมมติเลขหนึ่งไทยเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ นะครับ ถ้าบอกว่า ดวงอาทิตย์นะครับโคจรมาอยู่ในราศีเมษนะครับมีสมผุด สิบห้าองศา สิบลิบดา อ่าอย่างเงี้ย ถามนักศึกษาว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในนวางลูกที่เท่าไหร่และอยู่ในตียางที่เท่าไหร่ อ่ะ อาจจะคิดไม่ทัน โอเค สามลูกเป็นสิบองศา แล้วแต่ละลูกลูกละสามองศายี่สิบลิบดาเห็นไหมครับลูกนวาง นะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ย สามลูกเป็นสิบ ลูกที่สี่ก็บวกไปอีกสามองศายี่สิบลิบดา เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสามองศายี่สิบลิบดา พอลูกที่ห้าเป็นเท่าไหร่ครับสิบหกองศาสี่สิบลิบดาฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ที่มีสมบูรณ์เท่านี้ ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับสิบห้าองศา สิบลิบดาเห็นไหมครับ ในนวางลูกที่ห้าตรียางที่สองอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ให้รับทราบไว้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นเรื่องของจักรราศีวิภาคคือการแบ่งส่วนของราศีให้ศึกษาทราบว่าเขาแบ่งออกไปเชิงมุมลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ละช่วงเนี่ย มันจะเป็นกี่องศา เราก็ต้องเข้าใจวิธีคิดนะครับและทุกๆราศีก็จะแบ่งอย่างนี้เหมือนกัน นะครับจะมีสามตียางมีเก้านวางเหมือนกันทุกๆราศี นะครับฉะนั้นเนี่ยในรูปที่นักศึกษาได้รับจากอาจารย์ไปที่ว่าให้ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับอันนั้นแหละนะครับก็คือการแบ่งส่วนแบบเนี้ย ท่านศึกษาเปิดดูรูปในไลน์ มันก็จะเหมือนอย่างนี้เลย อ่า ซึ่งเรื่องการลงตัวลงตัวเลขดาวอะไรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะว่าต่อไปแล้วก็จะให้นักศึกษาเนี่ยไปฝึกลง นักศึกษาจะได้เข้าใจและรู้ว่าการแบ่งส่วนของจากราศีหรือเรียกว่าจากราศีวิภาคเขาแบ่งออกมาด้วยหลักการอะไรยังไง โอเคนะครับ นักศึกษามีคำถามไหมครับ ถ้านักศึกษาสงสัยหรือยังงงจุดใดนักศึกษาเปิดไมค์ถามได้ทันทีอย่าปล่อยให้ผ่านไป นะครับแล้วก็คำถามของนักศึกษาทุกๆคำถามเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในห้องทุกๆคนเลย นะครับก็เท่ากับเป็นคำถามแทน นักศึกษาทุกๆท่านก็จะได้ความรับรับความรู้ไปเท่าๆกัน หรือว่าถ้านักศึกษาถามก็มาในกลุ่มไลน์เหมือนเมื่อเย็นเนี่ยนะครับทุกคนเปิดอ่านก็จะเห็นคำถามว่าถามว่าอะไรแล้วอาจารย์ก็จะตอบเข้าไปในกลุ่มไลน์ ก็จะเห็นคำถามไอ้คำตอบเหมือนกัน นะครับอย่าถามไปส่วนตัว ถามไปที่กลุ่มทุกคนก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้รับรู้ ไปเหมือนเหมือนกันก็เรียนรู้ไปพร้อมกันไปด้วยกัน โอเคไหมครับ มีคำถามไหมครับเรื่องการแบ่ง ส่วนของราศีนะครับเป็นส่วนย่อยหนึ่งราศีมีสาม อ่าสิบองศา นะครับแล้วก็มีอยู่สามตรียาง มีเก้านวาง นะครับตรียางละสิบองศา นวางละสามองศายี่สิบลิบดาสามลูกนวางหรือเท่ากับตรียางนี่ก็คือสิบองศา สามลูกในตรียางที่สองก็คืออีกสิบองศารวมเป็นยี่สิบแล้วก็ในตรียางที่สามอีกสิบองศาก็รวมเป็นสามสิบองศาคือหนึ่งราศี เท่าเท่ากันทุกๆราศี โอเคไหมครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถามทันทีอย่างที่ว่า อ่ะโอเค ยังมีเวลานะครับ โอเคถ้าไม่ถามอาจารย์ลบนะครับ เพราะเต็มกระดาษแล้วอาจารย์ก็ดูที่หน้าจอไปด้วย สงสัยถามได้ทันทีครับนักศึกษา เอาขนาดที่พอเหมาะ กับหน้ากระดานด้วย <laughs> เขียนไปดูไป เราจะเรียนรู้กับไอ้เรื่องรูปนี่แหละไปตลอดกาลเลย ช่องตรงกลางเนี่ย นะเรียกว่าตากลาง นะครับเรียกว่าตากลาง ให้รับทราบไปก่อนละกัน โอเค ตอนนี้เนี่ยแต่ละราศีเนี่ยนะครับทางโหราศาสตร์เขาจะบรรจุ ดาวลงไป นะครับดาวที่ใช้ในระบบโหราศาสตร์เนี่ยจะมีทั้งสิ้นอยู่สิบดวง นะครับไอ้เนปจูนพลูโตอะไรไม่นับนะ เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยเดิมเนี่ยเขามีอยู่แค่สิบดวง นะครับ แล้วเขาจะใช้เลขไทย นะครับ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ เลขแปดเนี่ยเรียกว่าราหู ถ้านักศึกษาจะเรียกว่าดาวราหูก็ไม่ขัดข้อง นะแต่ว่าเป็นเงา ก็คือไม่ใช่เป็นดาว นะครับแต่ว่าท่านใดจะเรียกว่าดาวราหูก็ไม่เป็นไร นะครับ พระเกศก็เช่นกันนะครับเรียกว่าพระเกศพระราหูพระเกศ นะครับ ดาวมฤตยู นะครับ ท่านจะบรรจุดาว ไว้ให้เป็นเจ้าบ้าน แต่ละราศี นะครับ ให้เรียกว่าบ้านก็ได้ หรือเรือน นะครับ อาจารย์จะเขียนอย่างนี้นะครับ นี่ดาวอังคารนะ อันนี้ดาวศุกร์ดาวพุธดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ราหู ดาวพฤหัสบดี นะครับ ดาวเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าเรือนของราศีต่างๆ ตอนก็ได้แล้วแต่ ภูมิ มี ที่นักศึกษาเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือน นะครับ หรือดาวเกษตร ให้จำชื่อไว้แล้วกันนะครับหรือเรียกว่าดาวเกษตร อาจารย์ก็จะบอกว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าเรือนของ ราศีเมษและราศีพิจิก ดาวศุกร์ เป็นเจ้าเรือนราศีพฤษภและเจ้าเรือนราศีตุล ในราศีที่มีดาวซ้ำกันอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า เป็น โหราศาสตร์ไทยแบบ เกษตรสองเรือน เห็นไหมครับเกษตรสองเรือน ดาวอังคาร เป็นเจ้าเรือนหรือเป็นดาวเกษตร ที่ราศีเมษและพิจิก ที่โยงเส้นสีแดงเนี่ยนะ ก็คือเห็นไหมครับดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือน ของราศีเมถุนและก็ราศีกัน ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนของราศีธนูและก็ราศีมีนนะครับ กรณีอย่างเงี้ยที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นมาตรฐาน ของโหราศาสตร์ไทย นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่า โหราศาสตร์ไทย แบบเกษตรสองเรือน นะครับที่เรากำลังจะเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ เขาใช้กันอย่างนี้นะครับในระบบโหราศาสตร์ไทยนะครับดาวเกษตรสองเรือน นะครับ แล้วนักศึกษาจะต้องจำให้ได้ด้วยเพราะว่าเป็นหัวใจของการพยากรณ์ นะครับอาจารย์จะเขียนตรงนี้นะครับ สามหกสี่ สองหนึ่ง สี่ หกสามห้า เจ็ด แปดห้า นักศึกษาต้องท่องนะครับ หลักการท่องเนี่ยให้เริ่มต้นที่ราศีเมษ ไม่ว่าจะท่องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เวียนไปตามทิศทางการโคจรของดาว นะครับ อาจารย์ก็จะ สวดให้ฟัง สามหกสี่ สามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้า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  แป๊บเดียวก็จะจำได้ นะครับ ว่างๆกันนึกขึ้นมาได้สามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้าสามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้า ท่องให้เป็นจังหวะก็ได้ นะครับดาวเกษตรที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นหัวใจ ของการพยากรณ์ซึ่งอยู่ในหน้าปก ของหนังสือโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นที่นักศึกษามีกันแล้วนั่นแหละ ดูที่หน้าปก นะครับ ดูที่หน้าปกครับเห็นไหมครับสามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้านะครับเป็นดาวเกษตรในระบบโหราศาสตร์ไทย นะครับ ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาจะต้องจำให้ได้ถ้าจะจำไม่ได้ไม่มีทางพยากรณ์ได้เลย ว่าง่ายนะครับมันจะเริ่มต้นที่ดาวเกษตรตรงนี้นะครับในจักรราศีวิภาคเขาจะบรรจุดาว ลงในตำแหน่ง ต่างๆนะครับและดาวตรงนี้เขาเรียกว่าดาวเรือนในก็ได้ นะครับ ซึ่งดาวตรงนี้จะเป็นดาวที่อยู่ประจำ ของราศีเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนของราศีนั้นประจำเลยนะครับเป็นเจ้าบ้านเลย นะครับเจ้าเรือนของราศี นะครับที่นักศึกษาเห็นดาวที่อยู่ในจักรราศีนะครับที่ไม่ใช่เรียงตามเนี่ย ตรงนั้นเขาก็เรียกว่าดาวเรือนนอกอันนี้เขาเรียกว่าดาวเรือนใน นะค่อยๆว่าไปค่อยๆจำไป นะครับถ้าเรือนนอกบางทีเขาก็เรียกว่าดาวลอย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหลือบไปดูนาฬิกาเหลืออีกสามนาทีเอาเป็นว่า อ่ะสัปดาห์แรกเอาพอ สมควรนะครับเป็น พื้นๆสบายๆกันก่อนนะครับ เป็นว่าอ่ะสองสามนาทีนี้นักศึกษามีคำถามประการใดบ้างครับ เชิญเลยครับ
เออสอบถามครับอาจารย์ที่อาจารย์ทิ้งไว้เออราศีมังกรนี่คือไม่ใช่มังกรแบบทางจีนใช่ไหมครับเป็นแพะทะเลยังไงอะอธิบายให้เก็ต
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ที่ดูในไอ อ่า ในโปรแกรมเห็นไหมเขาเขียนว่าแพะทะเล <laughs> ไม่ไม่ใช่รูปมังกรแบบว่านวนิยายจีนนะแต่ว่า คือจริงๆเนี่ย มันย่อมาจากเดือนทั้งนั้นน่ะ มันมกราคมมกราคมก็คือมกระ นะครับ อันนี้เหมือนกัน ไม่ใช่เมถุนนะที่ถูกต้องเนี่ยมิถุน แต่ว่า เออครูบาอาจารย์หรือตำราหลายเล่มดันไปเขียนว่ามิเมถุนตรงนี้ไปเขียนว่ามังกรมันก็เลยติดปากติดคำซึ่ง สุดแล้วแต่นักศึกษานะครับเพียงแต่ให้รู้ว่าถ้าไปเจอคำว่ามกระ ก็ถูกต้องก็ใช้ได้ นะครับ ตุลเนี่ย ไม่มียอยักษ์กรันด้วยซ้ำไป อย่างนี้เป็นต้น นะครับไม่ไม่ใช่เรื่องซีเรียสเพราะนักศึกษาเป็นมือใหม่ไปเจอหลากหลายตำรา นะครับตำราโหราศาสตร์นี่มันมากมายนะครับไปเจอคำศัพท์อย่างนั้นไปเจอเขียนอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมาแปลกใจไม่เห็นตรงกับที่อาจารย์สิทธาสอนนะก็จะบอกครอบคลุมเผื่อไปเจอคำนี้ในตำราอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเชิญเลยครับ จนหมดคำถามในช่วงนี้ได้ครับ
เออช่วยช่วยขยายได้ไหมครับอาจารย์แพะทะเลคือสัตว์เออประเภทยังไงแล้วก็ อ่าจิตใจหรือว่าการกระทำ
แพะทะเลมันไม่มีจริงหรอกมันเป็นสัตว์ในนวนิยายเขาเรียกว่า นักษัตริย์ของราศี นวนิยายกรีกอย่างเงี้ย แต่ว่าที่อาจารย์ส่ง ไอตัวที่เป็น YouTube ไปนะเห็นไหมมันมีที่มาที่ไปของโหราศาสตร์ตั้งแต่แถบของบาบิโลเนีย คือตอนกลางของทวีปเอเชียแถวแถวประเทศอิรักแถวตะวันออกกลางนั่นแหละบาบิโลเนียแล้วก็แผ่ไปทางกรีกไปทางยุโรปแล้วก็มาทางอินเดียมาทางเอเชียนะครับมันเป็นวัฒนธรรมนั่นในเอเชียยังมีจีนมีอินเดียมีหลากหลายสถานที่ไทยก็รับวัฒนธรรมเข้ามาหลากหลายอย่างเงี้ยนะครับส่วนตรงเนี้ยที่ว่าหน้าตามันเป็นไงมันหน้าตามันก็คือมันเป็นสัตว์ในนวนิยายของกรีกของอะไรทำนองเขาอะนะครับ แล้วมันเป็นรูปแพะทะเลที่ว่านะครับไม่ไม่ใช่รูปมังกรแบบของจีน นะครับ แล้วแพะทะเลหน้าตาเป็นไงก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่เปิดโปรแกรมมาเลย <laughs> มันไม่มีอยู่จริงแพะทะเล หรือมีอาจารย์ก็ไม่ทราบแพะทะเลมีไหม ไม่มีมั้ง นะครับ มันเป็นจินตนาการของรูปนักษัตริย์ บนท้องฟ้ากลุ่มดาวไง เหมือนกับเอาดาวจระเข้ดาวลูกไก่มันมีอยู่จริงกลุ่มดาวพวกเนี้ยแต่มันไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของเส้นสุริยวิถี ในเส้นสุริยวิถีเส้นสีเหลืองที่เห็นโปรแกรมเราจะเจอกลุ่มดาวนักษัตริย์พวกนี้อย่างเดียว นะครับ ในเส้นทางเดินทางโคจรของดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าเส้นสุริยวิถีนั่นเอง นะครับหรือลวิมรรค ก็เรียกก็ได้นะครับลวิมรรคหรือสุริยวิถีก็คือเส้นเดียวกัน นะครับ โอเค อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งลิงก์วิดีโอไปนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามประการใดที่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาการเรียน นักศึกษาถามกันไปที่กลุ่มไลน์ นะครับ โอเคไหมครับนักศึกษา อ่ะหมดเวลาสำหรับสัปดาห์แรกนะครับเรายังเจอกันอีกหลายครั้งนะครับ โอเคลาไปก่อนครับนักศึกษานะครับขอให้นักศึกษา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ไปอ่านตำราด้วยนะครับ